ตามที่แจ้งกันไว้หน้าคลิปเลยค่ะ อย่าลืมแอดไลน์และแอดเฟซสำรองกันมานะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึง สาม ข้อห้ามที่อันตรายมากสำหรับคนที่เลี้ยงกระต่ายนะคะ มือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ห้ามดึงหูเด็ดขาดนะคะ เป็นความเชื่อผิดๆกันมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราหรือคนอื่น หรือคนที่แนะนำอื่นๆว่าเวลาอุ้มกระต่ายเนี่ยดึงหูได้เลย มันไม่เจ็บ มันจะนิ่ง ไม่ใช่นะคะ ใบหูเนี่ยเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาทและเส้นเลือดนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่จับกระต่ายโดยดึงหูนะคะ แน่นอนว่าน้องจะนิ่งเพราะน้องเจ็บค่ะ และทำให้เกิดอาการบาดเจ็บอีกมากมาย ไม่ใช่นิ่งเพราะว่าเชื่องนะคะ อืม ตรงเนี้ยห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ การอุ้มกระต่ายที่ถูกวิธีนะคะ คือการช้อนใต้ท้องนะคะ แล้วเอามือเนี่ยประคองตัวน้องไว้นะคะ ขาน้องไม่ลอยเนี่ย อ่า เหมือนกับว่าเราเอามือประคองไว้ ขาน้องไม่ลอยจากพื้น มีแขนเรารองรับ ก็จะทำให้น้องรู้สึกปลอดภัยนะคะ อันนี้คือวิธีการอุ้มที่ถูกต้อง ข้อที่สอง ห้ามให้อาหารเม็ดเยอะเกินไป บางคนบอกว่าอยากให้น้องอ้วนๆน่ารัก ปุกลุกปุกลุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จริงๆแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพน้องนะคะ อ่า โดยปกติเนี่ยนะคะ ให้ทานเพียงแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนต่อวันเพียงพอแล้วค่ะ ป้องกันอาการท้องอืดนะคะ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อโรคต่างๆที่จะตามมาเกี่ยวกับ ลำไส้เกี่ยวกับกระเพาะเนาะ ส่วนที่ให้บุฟเฟ่ได้เลยนะคะ ก็คือหญ้านะคะ คลิปที่เรามีบอกไว้ว่าแต่ละช่วงอายุกินหญ้าแบบไหนอะไรก็ไปย้อนดูกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าให้เกินวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะ และข้อสาม ข้อสุดท้ายค่ะ ห้ามลืมเติมน้ำหรือห้ามขาดน้ำเด็ดขาดนะคะ กระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดื่มน้ำในปริมาณมาก เราเนี่ยต้องคอยหมั่นสังเกตน้ำนะคะ แล้วก็สังเกตความสะอาดของน้ำด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กๆนะคะ เพราะว่าสัตว์เอ็กโซติกเนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบจะทุกชนิดเลยเนี่ย เขาเป็นสัตว์ที่เก็บอาการนะคะ เวลาเขาป่วยเนี่ยบางทีเราไม่รู้เลยนะ พอมารู้อีกทีคือน้องตุยแล้วน้องกลับดาวแล้วก็จะมาเสียใจทีหลังนะคะ วันนี้มีเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่กับสาระดีๆนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย